ตกลงจะเรียนหมอหรือจะเป็นโจรอะไรอย่างเงี้ยเราโดนตีตราว่าเป็นโจร
หมอ หมอรู้ข่าวนักศึกษามนรไว้เคราไหมหมอ
ที่โดนออกจากนักศึกษาใช่ไหม
ใช่
อ๋อที่จริงเรื่องนี้มันมีนานแล้วนะเรื่องเกี่ยวกับการไว้เคราแล้วแบบโดนลักษณะแบบนี้มันก็มีพอสมควรนะแบบไปสมัครงานแล้วแบบพอไว้เคราก็ไม่ไม่รับบ้างอะไรหลังจากนั้นมันก็มีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่มันก็ไม่ได้มีอะไรที่สังคมเราจะรับรู้อะไรเลย
แล้วจากเหตุการณ์ที่น้องหมอเป็นตอนนี้อะค่ะ หมอรู้สึกยังไงบ้างอะคะหมอ
ผมว่าเรื่องการไว้เครานะถ้าความคิดผมนะมันคือการเหยียดอะเหมือนกับเราเหยียดเชื้อชาติเหยียดศาสนา มันเป็นการเหยียดอย่างหนึ่งนะเหมือนที่อเมริกาที่เขาเหยียดคนผิวดำอะแถวยุโรปเขาเหยียดคนผิวดำอย่างเงี้ยหรือว่าคนอเมริกาเหยียดคนเอเชียอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนก็เหยียดคนมีรอยสักอย่างเงี้ยหรือว่าเหยียดกระเทยอย่างเงี้ย มันเป็นการเหยียดแบบชนิดหนึ่งอะที่มันแบบ มันไม่สามารถที่จะ ยอมรับได้นะ คือที่อื่นก็พยายามมีแคมเปญนะที่แบบว่าเฮ้ยเรื่องการเหยียดเชื้อชาติเหยียดสีผิวเหยียดศาสนาเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะบางที่ก็มีกฎหมายมีอะไรมาคอยคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่างประเทศอ่ะเขาให้ความสำคัญไงเหมือนเดี๋ยวนะ Black Lives Matter อะไรเงี้ยในพรีเมียร์ลีกหรือว่าในวงการฟุตบอลเห็นไหมก่อนที่เขาจะเตะฟุตบอลเขาก็มีการคุกเข่าเพื่อให้เกียรติอะไรเงี้ย Black Lives Matter คือคนผิวดำก็มีชีวิตอ่ะเราไม่ควรไปเหยียดเขาอ่ะเราไม่ควรไปบูลลี่เขาอ่ะอย่างเช่นการแข่งฟุตบอลโลกเนาะที่แบบว่ามีการเหยียดผิวที่แบบทำตาอย่างเงี้ย กับคนเกาหลีอย่างเงี้ยมันเป็นการเหยียดอ่ะ แล้วทั้งโลกก็แบบพยายามที่จะไม่ส่งเสริมมันอ่ะแล้วก็พยายามที่จะปราบปรามมันมีออกกฎหมายออกแคมเปญอะไรบ้างเยอะแยะแต่นั่นคือต่างประเทศไงแต่สังคมบ้านเราและโดยเฉพาะสังคมที่เป็นสังคมแบบบ้านเราแบบสามจังหวัดหรือว่าคนมุสลิมเราที่ไปอยู่ตามภาคต่างๆนะในประเทศไทยนะสังคมหนึ่งที่มันมีการเหยียดแบบแอบแอบอยู่มานานมากแล้วมันเกิดขึ้นมานานมากแล้วคือการเหยียดคนมีเคราไม่ใช่แค่เหยียดเฉพาะคนมุสลิมนะคนมีเครากับทั้งหมดอ่ะไม่ว่าเขาจะมีเคราเพราะ เขาชอบในการไว้เคราหรือว่าการมีเคราเหมือนคนมุสลิมที่ศาสนาส่งเสริมเพื่อการไว้เคราอย่างเงี้ยมันโดนเหยียดผมเองเนี่ยสมัยผมเรียนผมก็โดนเหยียดกว่าจะจบหมอมาได้นี่ก็แบบ โดนเหยียดมาเยอะมากอธิบายยังไงคุณก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องไว้ตกลงจะเรียนหมอหรือจะเป็นโจรอะไรอย่างเงี้ยเราโดนตีตราว่าเป็นโจรเหมือนกับถ้าคุณนึกไม่ออกใช่ไหมเหมือนคนผิวดำอย่างเงี้ยเวลาเขาเดินไปอ่ะคนก็จะล้อทำเสียงลิงอ่ะจ๊ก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 เนี่ยนี่คือการล้อเขาอ่ะเป็นการเหยียดเป็นการบูลลี่เขาจ๊กจ๊กส่วนคนมีเคราสิ่งที่เขาโดนบูลลี่โดนโดนเหยียดนะคือเป็นโจรใช่ไหมอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ
แล้วมีใครมาช่วยเราบ้างไหมอะหมอ?
นั่นน่ะสิณตอนนี้นี่แบบมันเป็นอะไรที่เงียบมากนะการบูลลี่การโดนเหยียดแบบการมีเคราอย่างเงี้ยยังไม่มีใครเข้ามาช่วยเลยนะทั้งๆที่ในต่างประเทศเรื่องของ Black Lives Matter หรือว่าการเหยียดชนชาติเอเชียคนจีนคนเกาหลีอย่างเงี้ยก็มีกฎหมายมารองรับห้ามเหยียดห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นใช่ไหมมีแคมเปญต่างๆถ้าใครทำผิดกฎโดนนู่นโดนนี่โดนนั่นแต่การเหยียดคนมีเคราอ่ะในบ้านเราอ่ะมันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีใครมาช่วยเราเลย เราทำได้อย่างเดียวคือการอดทนอดทนแล้วก็อดทนแล้วก็ยิ้มสู้ต่อไปณตอนนี้คนมีเครากำลังถูกเหยียดกำลังถูกบูลลี่กำลังถูกรังแก แต่ไม่มีใครเข้ามาช่วยเราเลยมีแต่คนดูถูกไม่ใช่ว่าทุกคนดูถูกคนมีเครานะไม่ใช่ว่าทุกคนเหยียดคนมีเครานะแต่มีจำนวนไม่น้อยเลยที่เป็นสังคมไทยเราเนี่ยที่เหยียดคนมีเคราแล้วก็ดูถูกคนมีเคราว่าเป็นโจรบ้างไม่เรียบร้อยบ้างเป็นนู่นเป็นนี่บ้างแล้วก็ ทำให้ตกงานบ้างเสียการเรียนบ้างหรือไม่ได้งานบ้างอะไรมันเป็นอะไรที่มันไม่ยุติธรรมนะ มันเป็นอะไรที่ไม่ควรเกิดขึ้นอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการเหยียดไม่ว่าจะเป็นเหยียดอะไรเราควรจะต่อต้านไม่ว่าจะเป็นการประพฤติกิริยาวาจาไม่ควรไปเหยียดใครทั้งสิ้นไม่ควรไปบูลลี่ใครทั้งสิ้นเราไม่ควรทำการไว้เคราก็เหมือนกันการไว้เคราก็เป็นสิทธิส่วนตัวที่เราอยากจะไว้การไว้เคราไม่ใช่สัญลักษณ์ที่เราบอกว่าเพราะคนไว้เคราคือโจรคนไว้เคราคือคนเลวมีคนมากมายที่แบบเป็นใหญ่เป็นโตไว้เคราเยอะแยะแล้วคนที่ประสบความสำเร็จมากมายก็ไว้เคราก็เยอะแยะคนที่ไว้เคราและเป็นคนดีก็เยอะแยะแล้วทำไมเราไม่มองเขาบ้างที่ต่างประเทศการไว้เคราคือเรื่องปกติมากแต่ทำไมในสังคมไทยเรามันการไว้เคราถึงถูกเหยียดขนาดนี้มันเกิดเหตุการณ์เยอะมากนะมันไม่ใช่ว่าแค่นี้ตั้งแต่ผมเล็กจนโตผมเจอการเหยียดเรื่องการไว้เครามาตลอดนะครับโดนดูถูกจากการไว้เคราโดยตลอดแต่เราก็อดทนเพราะเราทำอะไรไม่ได้ แต่ผมว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะผู้หลักผู้ใหญ่ควรจะให้ความสนใจเรื่องนี้การเหยียดการบูลลี่เรื่องการไว้หนวดไว้เครา มันควรจะต้องจบได้ละอาจจะต้องมีกฎหมายหรือว่าอาจจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มาบอกว่าการเหยียดแล้วก็การจำกัดสิทธิ์หรือว่าการการเป็นข้ออ้างในการที่จะทำให้คนต้องออกจากงานหรือออกจากการเรียนมันควรจะต้องเป็นความผิดอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าฉันมีความคิดที่อยากจะไม่ชอบคุณอ่ะไม่ชอบคุณไว้เคราอ่ะคุณไม่ควรอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยมันไม่ควรเกิดมันต้องมีกฎหมายหรือต้องมีอะไรสักอย่างต้องมาช่วยเราบ้างนะครับเพราะผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่คนมุสลิม พวกเราทั่วไปที่แบบชอบในการที่จะไว้หนวดไว้เคราการไว้หนวดไว้เคราของเราคือการที่แบบเฮ้ยเราเราเป็นผู้ชายเหมือนสิงโตอ่ะผู้หญิงมีมีแล้วมีเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรนะไอ้ไอ้ขนฟูฟูอ่ะมีเหรอไม่ไหมไม่มีใช่ไหมผู้หญิงตัวตัวเมียแต่ตัวผู้มีใช่ไหม เห็นมันเห็นเป็นไงมันเห็นดูแล้วแบบ หน้าเกงเกงขามใช่ไหมเราก็เหมือนกันอ่ะเราไว้เพื่อมันความหน้าเกงขามแบบเฮ้ยผมเป็นผู้ชายนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแค่สัญลักษณ์สัญลักษณ์หนึ่งแต่ว่าไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ว่าเฮ้ยกูเป็นโจรนะมันไม่ใช่ อะไรเงี้ยมันมันดูแล้วไม่แฟร์ควรจะเอาสิ่งนี้ออกไปจากสังคมเราให้ได้ แต่อย่างหนึ่งในสังคมไทยเรานะเราอาจจะต้อง balance กันดีๆไม่ใช่ว่าโอ้โหเราจะไว้หนวดเคราก็แบบโอ้โหรุงรังเราก็ควรที่จะพอดีพอดีเรามีหนวดเคราก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องแบบตัดแต่งให้มันดูมีทรงมีอะไรไม่ใช่โอ้โหรกรุงรังอันนี้ก็ผมก็ไม่ได้ส่งเสริมให้มันแบบนั้นนะแต่ถ้าคุณไว้เคราก็ควรจะไว้เคราแบบให้มันดีอ่ะควรจะต้องแบบมีตัดการตัดแต่งให้ดีจะยาวก็ไม่เป็นไรแต่ว่าให้มันมีทรงอ่ะให้มันดูแบบดูดีไม่ใช่มันแบบดูรกรังอย่างนั้นก็ไม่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 ดีเนาะผมก็ว่าดูไม่ดีเหมือนกันเราตัดผมอ่ะถ้ารกรุงรังมันก็ดูไม่เรียบร้อยใช่ไหมแต่ถ้าเราผมยาวแต่เรารวบดีๆอะไรดีๆมันก็ดูเรียบร้อยได้เหมือนกันเคราก็เหมือนกันก็คือฝากคนที่ไว้เคราด้วยเลยกันเราก็อย่าทำให้มันแบบเฮ้ยอย่าให้มันรกอ่ะคนดูเดี๋ยวเพราะเขาก็จะผ่านไปทั่วไอ้คนมีเคราแม่งสกปรกคนมีเครา ไม่ไม่เรียบร้อยแต่ที่จริงคือแบบคนมีเคราเรียบร้อยมันก็เยอะแยะนี่ เพราะฉะนั้นคนมีเคราอยากฝากคนมีเคราว่าเราก็น่าจะตกแต่งให้มันดีอย่าปล่อยให้มันรกรุงรัง นะครับแล้วก็เราเปลี่ยนใจใครไม่ได้เราทำอะไรใครไม่ได้แต่เราทำตัวเราได้มาคนมีเคราเรามาร่วมมือกันเรามาเป็นคนดีของสังคมกันไหมเขามองว่าเราเป็นคนไม่ดีใช่ไหมเรามาเป็นคนดีกันทำงานเพื่อสังคมเรามาพัฒนาสังคมช่วยเหลือสังคมทำอะไรดีๆให้กับสังคมเราทำให้หมด ไปสู่ให้เขาเห็นเลยว่าคนมีเคราก็เป็นคนดีในสังคมได้ คนมีเคราไม่ใช่เป็นโจร คนมีเคราก็เป็นคนดีเยอะแยะพิสูจน์ให้เขาเห็นสิว่าส่วนใหญ่ของคนที่มีเคราอ่ะ เราเป็นคนดี พิสูจน์ให้เขาเห็น เราไม่สามารถที่จะไปบอกให้เขาเปลี่ยนใจอธิบายให้เขาเปลี่ยนใจได้แต่เราพิสูจน์ให้เขาเห็น และให้เขาเปลี่ยนใจของเขาเอง เราทำอย่างนั้นดีกว่าเรามาร่วมกันเนาะมาร่วมกันพวกเราคนมีเครา มาทำงานเพื่อสังคมกัน โชว์ความเป็นเคราให้เราเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไว้เคราเพราะหลักการศาสนาหรือไว้เคราเพราะมีความชอบส่วนตัวเรามาทำดีเพื่อสังคมไง พิสูจน์ให้คนที่แบบว่าไม่ชอบในสิ่งที่พวกเราเป็น ให้เขายอมรับเราให้ได้โดยที่ไม่ใช่ว่าเราไปโต้เถียงทำอะไรกับเขาแต่เราพิสูจน์ให้เขาดูว่า คนมีเคราก็เป็นคนดีได้ คนมีเคราก็เป็นคนเก่งได้คนมีเคราก็สามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ เรามาพิสูจน์ให้เขาเห็นกัน
แล้วสุดท้ายนี้หมออยากจะฝากกับคนที่เหยียดเราเนี่ยยังไงบ้างคะ
ก็ผมก็อยากให้ให้โอกาสครับ ให้โอกาสคนที่ มีเคราไว้เคราอย่างพวกเราไม่จำเป็นต้องว่าแบบต้องช่วยเหลืออะไรมากมายแค่ให้โอกาสเรา ให้โอกาสให้เรามีที่ยืนในสังคมนี้บ้างแล้วเราสัญญาครับว่าเรา จะเป็นคนดีให้คนดู ตามนี้แหละ